สวัสดีค่ะ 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 พบกับเปมิกาอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ เราก็จะพูดถึงน้อง Contact Lens นะคะ เราจะมาซูม Contact กันอะไรใกล้ๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะเปมซื้อมาสองคู่ อ่ะเปมหยิบขวด Contact Lens ให้ดูก่อนละกันเนาะ ยี่ห้อนี้ยี่ห้อบาร์บี้นะคะ และยี่ห้อ prettydoll แบบนี้นะคะ ซึ่ง Contact Lens ตัวนี้นะคะ ในส่วนของ prettydoll เป็นซื้อชื่อรุ่นว่า Hami Queen Gray นะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลที่เป็นเลือกมาเป็นเลือกยี่ห้อบาร์บี้ค่ะ นางชื่อ Bright Extra นะคะแปลว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่แบบอมตะนะ จริงๆ ลักษณะเป็นแบบนี้ ก็มาดูตัวแรกกันดีกว่าเนาะ สิ่งที่เป็นเออตอนแรกก็อยากได้โจทย์ที่เป็นอยากจะแต่งหน้าทำหน้าให้ดูเซ็กซี่ทำตาดูมีกิมมิคดูมีอะไรเวอร์วิว่า elegant อะไรอย่างเงี้ย สิ่งแรกนะคะ สีแรก Hami Queen Gray นะคะ เปมขออนุญาตใส่คอนแทคเลนส์แป๊บหนึ่งนะคะ สีนี้เป็นสีเทาค่อนข้างจะเล็กพอสมควรไม่ได้เล็กมากนะคะ เพราะว่าสมัยนี้คอนแทคเลนส์เริ่มเล็กลงค่ะ เปมก็เลยซื้ออันเล็กๆมาเนาะอืมเวลาใส่คอนแทคเลนส์ต้องดูด้วยนะคะ ว่ามันมีขนมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย รู้ไหมคะวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ใส่กันยังไง อ่า วิธีแรกนะคะเทคนิคของเปมเลยมาดูเลย มือนิ้วชี้เปมต้องแห้ง แล้วเอาเอาคอนแทคเลนส์ตั้งแบบนี้ แล้วคอนแทคเลนส์นะคะ ต้องตั้งเป็นแบบนี้นะคะ ต้องตั้งแบบนี้ อ่ะไปจะใส่ตรงนี้ให้ดูเลย วิธีแรกนะคะ เป็นใช้นิ้วนางดันขึ้นแล้วใช้นิ้วกลางฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วก็กระพริบตา หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ มันจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ สีแรกที่เป็นใส่คือ Hami Queen Gray นะคะ เป็นสี three tone สีเทานะคะเป็นจะให้ดูแบบชัดๆ ตาจะดูมีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ ตาดูเซ็กซี่เซ็กซี่ดูแบบว่า ถ้าเราแบบแต่งหน้าแบบ smoky แต่งหน้าแบบเซ็กซี่เหมือนไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะสวยมากเลยเดี๋ยวเราดูอีกข้างนึงนะ ใส่แล้วสวยยังไง เป็นไงล่ะ ตาดูเปลี่ยนลุคเลยไหมล่ะ ตอนนี้นะคะ ตาเราก็ค่อนข้างสวยระดับหนึ่งแล้ว อันนี้ชื่อรุ่น Hami Queen Gray นะคะ เป็นยี่ห้อของ prettydoll นะคะ ซึ่งเอาจริงๆว่า Contact Lens สมัยนี้มันมีหลายยี่ห้อหลายเจ้ามากๆ แล้วซึ่งผลิตขวดแบบนี้เยอะแยะอลังการงานสร้างมากๆเลยเนาะเป๊ก็จะแนะนำวิธีการซื้อ Contact Lens ค่ะว่า เอ่อ เวลาดูอะค่ะ ให้ดูชื่อรุ่น ดูไซส์ แล้วก็ดูความนุ่มของมันนะคะเอาแต่ตัวนี้ค่อนข้างเรารู้สึกว่าเป็นเลนส์ไม่แข็งเลย แล้วก็สีค่อนข้างสวย อยากให้ซูมชัดมันไม่เข้มจนเกินไปแล้ว ขอบไม่ได้เข้มมาก เห็นปะมันจะฟุ้งๆ มันจะดูเหมือนว่า เออธรรมชาติเหมือนดิฉันเป็นลูกครึ่งจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสีแรกนะคะ เดี๋ยวเปมขอถอดคอนแทคเลนส์ก่อนนะ เดี๋ยวจะดูสีที่สองกัน สำหรับสีที่สองนะคะ จะเป็นสี Bright Extra นะคะ รุ่นเนี้ยแปมเคยเห็นที่ญี่ปุ่นนะ เนี่ยรุ่นเนี้ยค่อนข้างแบบว่าเออสวยนะ แล้วสีแบบสวยมาก สวยค่ะสวย ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สีจะเป็นอารมณ์ประมาณ เป็นสีน้ำตาลขอบดำแบบอ่อนมาก แทบจะสีน้ำตาลเลยอะอ่ะ ใส่ให้ดู เฮ้ย สีเนี้ยสวยปะ ตาดูหวานขึ้นแล้วก็ไม่ได้โตมาก แต่ว่ามันก็ยังได้กิมมิคของความเป็นตาตัวเองจริงเห็นปะตัวเนี้ย ไม่ค่อยโตนะ สีเนี้ยสวยมากหลายคนบอกว่าสวยไปเห็นเนี่ยเป็นดาราญี่ปุ่นเป็นรีวิวสีเลนส์ตัวเนี้ย ซึ่งไปไม่รู้ว่าแต่ก่อนไปก็ขายคอนแทคเลนส์นะ แต่ว่าไม่อยู่ในวงการนี้นานแล้วกลับมาซื้ออีกทีนึง ฉันก็กลายเป็นคนซื้อปลีกแทนนะ ฉันละเศร้าจังเลยนะ มาซื้อคอนแทคเลนส์คู่ละร้อยห้าสิบบาท เออ ช่วงนี้มันซื้อสองคู่เขาแถมตลับแล้วก็ให้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ก็เลย ซื้อมาใช้นิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะทำ how to เร็วๆนี้ค่ะ คงใช้คอนแทคเลนส์เหล่านี้ สวยๆเบาๆนะคะ เห็นปะวิธีการใส่ไม่ยากเลย แล้วก็ตัวนี้ ทำให้ตาดูหวานขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นจริง รุ่นนี้ Bright Bar Bright Extra เนี่ยโอ้เลิศมากเลยนะคะ ตัวนี้ดีๆนะ นี่จำฝานไว้เลย รุ่นนี้นะจ๊ะ Bright Extra Brown สวยไหม ก็ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คือคอนแทคเลนส์สมัยนี้เนาะเขาก็ไม่ค่อยกินส่วนแบ่งกันละ แต่ก่อนจะขายเหลือคู่ เจ็ดสิบร้อยอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เริ่มตั้งราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็มีขายทั่วไปเลย แล้วล่าสุดเป็นซื้ออะไรเป็นได้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ยี่ห้อ Eye Care มาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วงนี้ไปกับบางกะปิมา ไปก็เลยไปซื้อคอนแทคเลนส์แถวบ้านนะคะ ก็คู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้อสองคู่แถมน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ด้วย แถมตลับสวยๆ elegant elegant แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ ก็อยากจะมาฝากเตือนว่าคอนแทคเลนส์สมัยนี้ให้ใช้แค่เดือนเดียวนะจ๊ะอย่าใช้ปีหนึ่งสำหรับเปมเบคงจะใช้ปีหนึ่งใช้ครั้งละใส่ใส่ทำรีวิว ใส่ทำ how to หรือว่าใส่เที่ยวตามงานบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย Subscribe กดไลค์ กดไลค์ Fan Page มีอะไรสอบถามเป็นข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ